สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ ก็ อยู่ที่ฝายน้ำล้นใกล้บ้านเช่นเคยนะ เออ ก็อยู่ตรงณจุดตรงลอยกระทงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานะ สองห้าหกเจ็ด นะ ก็ มา ทำคลิปเนาะให้ เอฟ ซี ได้ชมนะ เมื่อวานนี้ กว่าจะตั้งเครื่องเสียงเสร็จก็ <coughs> ล่อไปเกือบสี่ทุ่มเลยนะเออ เมื่อวาน เมื่อวานอ่ะ คือผมไม่รีบไงผมไม่อยากรีบ เดี๋ยวผมเทส แล้วข้างบ้านเขาจะว่าเออ เปิดดังอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือเครื่องเสียงเรามันดังเกินอ่ะนะเออเขา ไม่ได้รู้หรอกว่าเราเทสระบบหรือไม่ได้เทสระบบนะเออ แล้วปีที่แล้วผมก็ผมตั้งไว้นะ เออแล้วมีประกอบผมมีศพ ตายใกล้บ้านด้วยนะห่างไปอีกซอยหนึ่ง ก็เลยอ้า เลยไอ้หลานตัวเวรนั่นก็มาพูดอีกเออว่าอย่าเปิดอย่างนั้นอย่างนี้เอาไม่เปิดไม่ได้ว่าโมโหยกเก็บเลยนะ อันนี้มีใครตายแล้วนะ มีศพตายอยู่คุ้มล่างเดี๋ยวเขาเผาไปแล้วแหละนะ ไม่เกี่ยวละ ปีนี้ผมใส่เต็มผมไม่สนใจหรอกนะ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะจากพี่เด็กใต้บ้านๆนะขออนุญาตเอ่ยแต่ผมไม่ได้ทำให้ท่านเสียหายนะเออ ไม่เหมือนในคลิป ที่พูดถึงเพื่อนนะอันนั้นก็ ผ่านไปนะ <coughs> นะคนทำนะคนทำ คนพูดตรงๆอ่ะนะ รับไม่ได้นะแต่นี้พอดีพอเรื่องดีๆเนี่ยโอ้ยอยากให้พูดติดจังเลยแต่ด้าน ตรงๆไม่ต้องว่าด้านลบหรอกด้านตรงๆของตัวเองยังยังรับไม่ได้นะเออ นะก็ช่างหัวมันนะ นะพี่เด็กใต้บ้านๆขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะ แกให้คอมเมนต์ผมตั้งแต่ช่วงเอ่อ เออขอแกแนะนำแกให้กำลังใจผมนะตั้งแต่ช่วง แกเคยมาคอมเมนต์ผมนะ <coughs> ไม่ได้มาคอมเมนต์เหรอ เอฟ ซี แกมาดูไลฟ์สดผม ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ละนะจนหลังปีใหม่ผมก็ไลฟ์สดไปได้ไม่กี่รอบเองไม่กี่ครั้งเองนะ ขี้เกียจไลฟ์ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> บางครั้งก็ลืมไปเลยว่าต้องไลฟ์นะ บางครั้งก็นอนดู YouTube ดู อ่าหนังต่างๆไปแล้วก็หลับไปเองนะ ไม่ได้ว่ามาไลฟ์สดถ้าวันไหนเซ็งๆผมจะมาไลฟ์สดนี่ก็เป็นปีมั้งนี่นะ ก็เดือนนี้ก็ไปทำงานก็จนลาออกก็ ไม่ได้ไลฟ์นะ จนพี่เด็กใต้บ้านๆแกมาเองไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปเองไงคอมเมนต์ไปสองคลิปแล้วนะ เออ คลิปนั้นผมเอาแค่เอาอิฐบล็อกมาวางเพื่อที่จะตู้เทิร์นนะเออกลัวแบบเวลาฝนตกก็แบบน้ำมันซึมใต้ดินแล้วก็โดนตู้ไม่อาจพองไงก็เลยกันไว้ก่อนนะ กลัวไงเรากลัวนะก็คือ เอฟ ซี ดูเด็กตั้งแต่ยี่สิบหกแล้วเมื่อวานเนี่ยยี่สิบเจ็ด สองวันอ่ะ แดดไม่มีนะกลางวันอ่ะมีตอนบ่ายแก่ๆแล้วอ่ะแต่วันนี้มีแดดอ่ะโอเคอยู่ <coughs> อากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว เอฟ ซี ก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะ แต่เราก็คงกันแบบไม่ให้เป็นอะไรไม่ได้หรอกนะ อันนี้ผมคือ เสียงเปลี่ยน ตั้งแต่ตื่นนอนแล้วยังไม่หายเลยนะ แต่ว่าไม่ได้แพ้อากาศนะตอนนี้ยังไม่ได้แพ้อากาศนะครับ ยังไม่แพ้อากาศยังไม่เป็นหวัดอะไรเลยนะ เดี๋ยวสักแป๊บมันน่าจะเป็นอ่ะ ต้องดูก่อนเราไม่รู้ร่างกายตัวเอง นะก็ ย้อนกลับมาเรื่องพี่เด็กตามบ้านแกมาคอมเมนต์เนาะเออ ว่าอย่าเพิ่งรีบตั้งนะผมยังไม่ทันเอาดอกใส่ตู้เลยนะเออ แล้วก็คลิปหนึ่งแกมาคอมเมนต์ว่าแกใช้ตู้ดอกแบบไหนยังไงโอ้แกคอมเมนต์บอกยาวเลยนะแต่ว่า อ่าผมก็บอกว่า ผมก็อยากเห็นบอกพี่ทำคลิปให้ผมดูหน่อยนะใครไม่ดูให้ผมดูเอง <laughs> แล้วก็พี่คนหนึ่งเลยนะพี่ดามเหรอถ้าจำไม่ผิดนะ แกหายไปเลยพี่ดาม ถ้าเอ่ยชื่อผิดขออภัยนะแกหลังๆแกไม่มาคอมเมนต์ผมเลยนะ หายไปยาวเลยนะ ไม่รู้ว่าแกทำงานหรือยังไงแบบไหนนะเออ ปกติเวลาคลิปเครื่องเสียงมาแกจะคอมเมนต์ผมแทบทุกคลิปอ่ะเออแต่อันนี้ไม่เห็น เออ ทำคลิปมาก็กระแสก็สู้คลิปเก่าไม่ได้ เอฟ ซี เอ้ยนะชั่วโมงก็ลดลงลดลงแต่ผมไม่เคยท้ออ่ะผมพูดตรงๆเลยนะ ผมก็อยู่ได้พวกนี้ไปเรื่อยๆจนแก่จนเฒ่าอ่ะนะสร้างได้ตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ นะ ก็ก็ไม่รู้อ่ะก็เอาอีกสองช่องอ่ะที่มี ไอ ดี มีบัญชีอยู่อ่ะ ทำ YouTube ไปพร้อมกันเลยสามช่องเลยนะแล้วก็ช่องมีผมมีสามช่องนะช่องนี้แล้วก็ช่อง วี สอง วี สาม นะเออ แต่ช่อง วี สาม ก็ยังไม่ว่างลงมั่งลงมั่งไม่ลงมั่งนะเออ แต่ว่าหลักๆเลยก็จะทำช่องนี้แหละแล้วก็ลองๆก็ช่อง วี สอง นะ เดี๋ยวจะ เทสนะเออเทสให้ชม ผมอยาก test เพลงเนี่ยลง YouTube มากเลยแต่ผมคิดว่าน่าจะโดนนะ นะ อ่าโดนแน่ๆอะไรนะอ่าลิขสิทธิ์โดนแน่ๆ แต่ว่าพี่มีพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์บอกให้ผมลงคำว่า cover ไว้ด้วยนะ เฮ้ยแกชื่อพี่อะไรวะผมนึกหน้าโปรไฟล์ที่แกเอามาใส่ YouTube ได้อยู่แต่แกทำ YouTube นะ แกเล่นเครื่องเสียงมืออาชีพแกเป็นเครื่องเสียงมืออาชีพนะ เฮ้ยลืมจริงๆ เอฟ ซี ตอนเนี้ยลืมนะ แต่ถ้ากลับมีโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเปิดไปดูอ่ะนึกออกเลยแกชื่ออะไรนะ แกมาคอมเมนต์ดีอยู่นะ แต่ส่วนใหญ่ เหมือนที่ดูๆนะแกจะไม่ค่อยมาที่ช่องหลักหรอกแกจะไปช่องรองผมนะช่อง วี สอง นะเออ แต่ช่องหลักนานๆแกจะมาทีนะ แต่วันนั้นก็เห็นแกมาที่ผมเปลี่ยนไว้ อี พี สาม ไว้แหลมอ่ะ แต่จะประกอบอยู่อะไร อี พี สามอ่ะแกก็มาคอมเมนต์อยู่นะเออ เออเออนึกออกแล้วแกชื่ออะไรนะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับพี่นะเออแกชื่อคนทำซาวนะเออ แกมามาคอมเมนต์อยู่นะ ก็ ฝากนะระดับเครื่องเสียงมืออาชีพเนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี นะพวกที่ว่าไม่ใช่พวกเกรียนนะนะเออก็ ทั้งพี่คนทำซาวเองนะทั้งพี่ดามเองแล้วก็พี่เด็กใต้บ้านเนาะแนะนำผมได้วะ ว่าผมเอ๊ะทำอย่างเงี้ยมันถูกไหมแก้ไขตรงไหนหรือเปล่านะ แต่จริงหัวผมที่หัวผมคิดอะผมว่าผมทำถูกละนะ แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะเออ ผมก็ต่ออย่างเงี้ยของผมอะเออแต่ มันยังไงแบบไหนก็แนะนำกันได้นะ แต่ขอเสริมนิดนึงนิดนึงนะไอ้ตู้ mid low อ่ะ มันก็ ตู้ธรรมดาที่ผมมาโมเป็นสูตรเจบินนั่นแหละ นะ ก็คือใครเห็นที่ดูคลิปปีนั้นอ่ะมันจะมีตู้เล็กๆใบหนึ่ง ถ้าเทียบตอนเนี้ยมันจะอยู่ขวาสุดผมเอาตู้นั้นทำเป็น mid low แล้วก็ตู้ธรรมดาสิบสอง turn ขึ้นบนก็เป็น mid low เพราะมีซ้ายขวาไง ปีนี้นะก็เลยคิดใหม่ตัด ความคิดใหม่ ลดเบสสิบสองเหลือข้างละสามแล้วก็เอาตู้นั้นอ่ะ เหลือใบเล็กๆใบหนึ่งอ่ะมาทำเป็น mid low อีกตู้หนึ่งก็เป็น mid low อยู่แล้วที่ผมบอกอยู่ฝั่งขวาสุดแต่ที่ถ่ายคลิปไปดูนะ นั่นแหละทำเป็น mid low ข้าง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 ละตู้ข้างละดอกพอนะ mid low <coughs> คุมอยู่นะ นี่อ่า เอฟ ซี ก็ลองคิดดูนะว่าอ่า เออยังไงอ่ะ เมื่อคืนน่ะผมเปิดเพลงแบบ เพลงเก่าๆอ่ะเพลงยุค เจ็ดศูนย์แปดศูนย์อ่ะเออ ไม่ถึงเก้าศูนย์หรอก ของอ่าลุงแจ้นะของลุงแจ้อ่าดารุพลนะแก้วการก็ ฟังไม่ได้แบบมีดนตรีฟังแบบ ซาวเรียบๆที่ว่าไม่เหมือนอารมณ์เหมือนไม่มีกองชุดอ่ะเอางั้นเถอะนะ ช่วงเบสมันมาเรารู้เลยว่ามันคุมอยู่แต่ตอนเปิดเพลงจริงไม่รู้นะ แต่เมื่อคืนน่ะมันดึกแล้วอ่ะ เออแล้วเมื่อคืนยี่สิบเจ็ดเองผมก็ไม่อยากใช้ sound หนักๆมันก็เปิดอย่างเงี้ยฟังเรื่อยๆเบาๆแต่พอแต่พอเราเร่งหลังตู้เอ้ยเรา คือ power เครื่องปรุงอะไรมันอยู่หลังตู้ไงเราเร่งไปมันเอ้ยมันพอดีพอมีอยู่หน้าตู้แม่งดังชิบเป่งเลย นะ เราก็เลยฟังงั้นอะไปเรื่อยๆจนแม่งห้าทุ่มไม่ค่อยปิด นั่งเล่นกับหมาไปด้วยนะ ปีนี้นะวันวันก็การใช้เสียงก็ลำบากนะ เอฟ ซี นะอืม แต่ข้างบ้านนี่แม่งร้องเพลงดีจังเลยนะ คน มีสีเนี่ยเออ แต่เขาไม่ได้อะไรกับบ้านผมบอก แต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าผมกับเพื่อนรุ่นน้องร้องเพลงอ่ะเขาน่าจะเดินอ้อมมาบ้านอ่ะนะเออบอกให้เบาๆ ตอนแรกอะตาผมอะเขาบอกว่าตั้งยังไงก็ได้นะให้มันหันเข้าป่า อย่าหันไปบ้านคนอื่น หรือหันเข้าบ้านใครทั้งสิ้น นะ และเองอยากอัดอะไรเองก็อัดไปเลยนะตาผมเขาว่าอย่างนี้ แกก็เกรงใจของแกถึงแม้ว่าจะเป็นเทศกาลก็ช่างนะ ผมก็ตั้งอย่างนี้มาตลอดนะ ตอนแรกอะผมอะคิดว่าจะไปตั้งตรงนั้นแหละที่ตั้งทุกวันเนี่ย แล้วคราวนี้เขามาทำอะไรไม่รู้หมูแล้วเลือดหมูมาโดนสายลำโพงผมเละเทะเลยผมก็เลยไปตั้ง ในในโรงจอดรถอะ เอฟ ซี ก็จะเห็นอยู่นะผมเคยทำคลิป ประมาณปีสองพันเข้าปีสองพันสิบเก้ามั้งเออผมก็ว่าผมถ่ายคลิปตรงนั้นไว้อยู่นะ สองพันสิบแปดไม่น่าไม่น่าได้ถ่ายเพราะว่าตอนนั้นก็เพิ่งได้ ซี เอ็น ซี มา YouTube ก็ยังไม่ได้ทำนะ เออพอช่วงประมาณปีสองพันยี่สิบเนี่ยแหละนะ เออก็ทำคลิปอยู่แป๊บๆนะ แล้วก็ ปีนั้นแหละนะที่ว่าร้องเพลงกับเพื่อนรุ่นน้องเนาะ พอหลังจากนั้นเขาก็ติดทหารเลยปีที่แล้วก็ไม่ได้เปิดไงเออเขาก็ไปอยู่บ้าน เพื่อนผมอีกคนนึงแหละนะที่ อันนี้นะไม่ขออนุญาตไม่ไม่พูดแล้วกันนะมันผ่านมาแล้วนะ เออ แล้วก็ ก็ไม่ได้เปิดอ่ะปีเนี้ยไม่สนใจชวนเขาแล้วบอกมาบ้านมาบ้านพี่นะดึกๆจะมาร้องเพลงแต่เขาดาวว่าจะไปเขาดาวอยู่บ้านเขานะบ้านก็อยู่ใกล้ๆกันนะ เอฟ ซี คนละหมู่บ้านแต่ว่ามัน ห่างกันประมาณแปดร้อยเมตรเองนะ ผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเขาดาวก็ ไปดูพลุบ้านเขาอ่ะญาติเขาน่าจะซื้อพลุมาจุดอยู่นะ <coughs> จริงๆอ่ะ เอฟ ซี ผมก็ไม่มีเพื่อนเยอะนะ ถ้ามีเพื่อนเยอะก็เหมือนเมื่อก่อนก็ดีนะ ชวนมาบ้าน ยกเครื่องเสียงมาตั้งถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ ได้ สงกรานต์ คือเราได้ไปข้างนอกไงไม่เหมือนเมื่อก่อนเราไม่มีพวกแล้วก็เปิดแม่งแต่ในบ้านอะสงกรานต์นะ แต่ว่าสงกรานต์เราไปข้างนอกวันเกิดก็ไม่ได้จัดก็เลยปีใหม่ครั้งเดียวนะ นี่คิดว่าถ้ามีคนรู้จักที่ไว้ใจได้เขาจ้างเครื่องเสียงไปเปิดไม่ว่าเขาจะให้พันห้าสองพันก็พอไปนะ เออ เพราะว่าราคาเนี่ยเรารวมเรท อ่าเรารวมเรทอ่าค่าน้ำมันรถไปแล้วนะแต่ว่าถ้าไกลเกินแล้วจ้างผมแค่ สองพันเนี่ยเออผมก็ไม่ไปนะ ในค่าน้ำมันรถอีกนะครับ นะรถต้องเติมน้ำมันนะไม่ได้เติม ไม่ได้เติมก๋วยเตี๋ยวนะเออ อย่างน้อยก็ต้องลำบากตาหวานอีกเนี่ยตามเคยนะ อ่า ครับ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ